สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีพิจิกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของสิบถ้วยนะครับ หรือว่า ten of Cups เข้ามานะครับ จะเห็นภาพของการที่อยู่กันแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกนะครับ หลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับความรักที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย เคยรู้สึกแบบนี้ไหมว่าเรารักเขาเหมือนกับการมองเขาเป็นครอบครัว หรือว่าสร้างครอบครัวมาด้วยกัน วางแผนชีวิตมาด้วยกันแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยเหมือนกับเคยมีความรู้สึกที่จับมือกันเห็นไหมครับ การร่วมเดินทางกันมา กลายเป็นเหมือนกับความรักที่อบอุ่น ความรักที่มันยิ่งใหญ่ให้แก่กันนะ ฉันไพ่ใบนี้นะครับ ผมขอทำนายที่ไพ่ใบแรกก่อนเลยว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ย ความรักที่ชาวราศีพิจิกมอบกับใครสักคนหนึ่งไปหรือความรักของคุณเนี่ย มันเหมือนกับยังคงอยู่ ยังคงยิ่งใหญ่ ยังคงเปรียบเสมือนกับความรักที่เหมือนกับเขาสัมผัสได้ว่าการเต็มเปี่ยมไปด้วยของความรู้สึกที่สมบูรณ์แบบอะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หมายความว่าความรักที่มากมายต่อกันและกันเนี่ย มันยังเป็นความรู้สึกที่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีพิจิกกับคนที่คุณรักเนี่ยยังคงมีความรู้สึกที่มากพอ หรือความรู้สึกที่ยังรักกันนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับเป็นไพ่ของการที่เป็นเหมือนกับไพ่สามเหรียญ ไพ่สามเหรียญหรือที่ออปติเคิลหมายความว่าความเข้าใจกันผิด หรือการที่เหมือนกับมีการที่เหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่คนสามคน ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยจะมีการนอกใจหรือการเข้าใจคุณผิด ไปเลือกคนอื่นมากกว่ามองคนอื่นดีกว่าคุณ หรือมองคุณเนี่ยผิดไป แต่ทั้งที่คุณเนี่ยให้สิ่งดีๆกับเขาไปเป็นกับไพ่สิบถ้วยเห็นไหมครับ ทั้งที่คุณมองเขาเป็นคนดีมองที่คุณมองเขามองเขาในสิ่งที่ดีๆหรือทำดีเขามาตลอดหรือมองเขาเป็นครอบครัวรักแท้ แต่เขากลับมองสิ่งที่ผิดไป โดยการทำร้ายคุณโดยการเลือกสิ่งที่ผิดโดยการหยุดคุย หยุดความสัมพันธ์หรือมองคุณไม่ดีนอกใจกันไปครับ ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้ก็ได้ทำนายว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ยเหมือนเป็นการที่เขาเลือกสิ่งอื่นมากกว่า มองเห็นคนอื่นมากกว่าทั้งที่คุณเนี่ย ทั้งเป็นไพ่สามเหรียญและ มีเท่าไหร่ก็ให้เขาหมดมีทั้งชีวิตเราก็ให้เขาทั้งชีวิตเรามีบ้านเรามีรถเรามีอนาคตเรามีเงินทองเท่าไหร่เราเทหมดหน้าตักแม้กระทั่งความรักเหมือนกับไพ่สิบถ้วยด้วยนะมากกว่าความรักก็ทั้งชีวิตและมากกว่าความรักก็ชีวิตของคุณและที่คุณให้เขาไปนั่นเองครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ย ไพ่สองใบนี้เป็นเสมือนกับความรักตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมว่าสิ่งที่คุณหยิบยื่นให้ใครสักคนหนึ่งไปเขาทำสิ่งที่มันผิดกับคุณเขาอาจจะตัดสินใจผิดเขาคิดผิดแต่สุดท้ายไพ่สามเหรียญกับสิบถ้วยหมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยเขายังคงรู้สึกถึงความรักของคุณอยู่นะเขายังคงสัมผัสได้ถึงสิ่งดีที่คุณเคยให้เขาหรือหยิบยื่นให้เขาอยู่ในตอนนี้นะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนกับความรักที่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอคุณเริ่มต้นในการที่หนึ่งถ้วย นะครับ คุณอาจจะบอกใครสักคนหนึ่งนะครับ ว่าอยากจะให้เขากลับมาจะรักกับคืนดีกับเขาไป ยังคงอยากจะพยายามรักษาใครสักคนหนึ่งอยู่สุดหัวใจ หนึ่งถ้วยเป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมที่คุณเหมือนใครสักคนหนึ่งเวลาคุณรักแล้วเนี่ยรักหมดใจรักทั้งสุดหัวใจเลยนะ แต่หมายความว่าเหมือนกับคุณพยายามรักษาไปแล้ว แต่เราไม่ใช่ผู้วิเศษ เราไม่ใช่แม่มด เราไม่ใช่หมอ เรารักษาใครไม่ได้หรอก ทำได้เพียงแค่มอบความรักให้เขาสักเผื่อสักวันหนึ่งเนี่ย เขาจะเห็นความรักที่เราให้เขาด้วยความเต็มใจบริสุทธิ์ใจไป ฉะนั้น Eight of Cups หรือไพ่หนึ่งถ้วยใบนี้ทำนายได้ว่าความรักที่คุณหยิบยื่นให้เขาไปนะ สุดท้ายสิ่งที่คุณให้ไปมันไม่ได้เสียไปเปล่าประโยชน์หรอก เพราะเห็นไหมครับว่าสุดท้ายที่ความรู้สึกที่คุณได้เก็บเกี่ยวกันไปเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหน เดี๋ยววันใดวันหนึ่งการเดินทางจะมาบรรจบกัน การเดินทางจะมาเติมเต็มความรักของกันและกันเอง ฉะนั้นผมเลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคม ปล่อยไปเถอะ ปล่อยให้เขาคิด ปล่อยให้เขาเลือก ให้เวลากันและกัน ทั้งคุณและเขาเลยนะ สุดท้ายหนึ่งถ้วยกับสิบถ้วย ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าความรักของชาวราศีพิจิกช่วงนี้ สุดท้ายคุณเสียกันไปไม่ได้ จะกลับมารักกันเมื่อถึงปลายทาง จะกลับมารักกันเมื่อเดินออกไปไกลแล้วหรือจากกันไปแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ นกสองตัวคู่กันน่ะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับเราโบยบินไปด้วยกัน เราเดินทางไปด้วยกัน เรามีความสุข ความทุกข์ เราผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมเลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมเนี่ย คุณสองคนเป็นเสมือนกับคู่ที่ ต้องปรับความเข้าใจกันน่ะ มันเหมือนกับคนที่ทำร้ายกันไปก่อน เหมือนฝาแฝด เหมือน twin flame เป็นความรักเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร เป็น twin flame อ่ะ เป็นคู่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ รักแท้ รักที่เหมือนกับรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม รอให้ถึงเวลาที่เข้าใจกันและกัน แต่สุดท้ายไพ่ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าจะเข้าใจกันและจะกลับมารักษากันครับ เมื่อถึงเวลา ไพ่ใบต่อมานะครับ เป็นไพ่ของเจ็ดเหรียญหรือ Seven of Pentacles นะครับ อย่างที่ทำนายไว้ครับ คุณสองคนเปรียบเสมือนกับความรักที่ twin flame กัน ฉะนั้นเมื่อกลับมาเมื่อถึงเวลาแล้วหรือเมื่อเสียกันไปจริงๆแล้วเนี่ย ไพ่เจ็ดเหรียญเปรียบเสมือนกับคนคนหนึ่งที่กลับมาเก็บเกี่ยว กลับมารู้สึกว่ามันมากขึ้น ผมเลยทำนายความรักของชาวราศีพิจิกที่คุณให้สักคนหนึ่งไปอ่ะ คุณไม่ต้องให้แล้วเหมือนกับคิดว่าเราไม่ได้อะไรกลับคืนนะ แต่คุณให้ไปด้วยความรักที่ผ่านมาอยู่ตลอด คุณให้ด้วยความจริงใจ แม้กระทั่งการดูแลใส่ใจเห็นไหมครับ แม้กระทั่งความรัก แม้กระทั่งเงินทองที่คุณให้เขาไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คุณรอเก็บได้เลย คุณรอได้รับได้เลย คุณรอได้รับความรู้สึกดีๆจากเขาได้เลย ฉะนั้นไพ่เจ็ดเหรียญไพ่ใบที่สามใบเนี้ยทำนายความรักของชาวราศีพิจิกเลยว่าเหมือนกับคุณสองคนเป็นเสมือนกับคู่แท้ทางจิตวิญญาณ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะกลับมาเป็นความรักที่ดีต่อกัน จะกลับมาเข้าใจกัน และกลับมารักษากันมากขึ้น กลับมารักกันมากกว่าเดิมอีก เพราะเขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเวลาเขาจากคุณไปหรือเสียคุณไปเนี่ย คนคนนึงนะครับมีแผนการตัดสินใจเลือกผิด ตัดสินใจทำมองคุณไม่ดีมองคุณผิดไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พอเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ไปใช้เวลาได้ทบทวนได้เดินออกไปจากกันเมื่อไหร่ มันรู้เลยว่านี่คือความรักที่มันเต็มเปี่ยมหรือความรักที่มันเปี่ยมล้ม นะครับ เปี่ยมล้นนะครับของกันและกัน และสุดท้ายไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้หมายความว่าจะกลับมาแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังจะกลับไปรักกันอยู่หรือเปล่า คุณชาวราศีพิจิกเองจะกลับไปรักษาต้องการเขาอยู่ไหม ยังจะมอบพลังงานดีๆ ยังจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่พร้อมจะให้อภัยและ กลับมาอยู่ในช่วงของสมบูรณ์แบบแล้วก็รักกันเป็นครอบครัวที่ดีกว่าเดิมอยู่หรือเปล่า แต่แน่นอนครับคนรักของชาวราศีพิจิกและท่าน มีไพ่ของ The Fool เข้ามา ทำไมถึงต้องถามว่าคุณยังจะกลับไปอยู่หรือเปล่า เพราะ The Fool ใบนี้หมายความเวลาเขาทำร้ายคุณไปเนี่ยเขาทำเหมือนกับคนที่หายตัวหรือว่าทิ้งกันไปเหมือนกับคนไม่มีเยื่อใยไม่มีเรื่องราวอะไรเลยอะเพราะฉะนั้นไพ่ The Fool เปรียบเสมือนกับคนรักของชาวราศีพิจิกที่อาจจะเป็นคนที่รักที่เดินจากไปรักที่ห่างไกล นะครับมันเจ็บตรงที่ว่าเขาเลือกที่จะจากเราไปไกลเลือกที่จะทิ้งเราไปไกลมากๆโดยการที่ไม่ได้แคร์อะไรเลยโดยการที่โกหกนอกใจนะครับทิ้งเราไปเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันเลย แต่ The Fool ใบนี้ขอทำนายได้ว่าคนที่เขาตัดสินใจเลิกลากับชาวราศีพิจิกไปเนี่ยเห็นไหมครับเขากำลังเดินทางที่ผิด ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกสุดท้ายพอเขาจากคุณไปหรือเดินจากคุณไปแล้วเนี่ยเขาไปได้ไม่ไกลหรอกเขาจะได้รับกรรมได้รับความเจ็บปวดได้รับความทุกข์ทรมาน ไพ่ The Hermit ในช่วงเดือนกรกฎาคมไหม The Hermit ไม่ว่าช้าหรือเร็วในปีนี้หรือไม่เกินปีหน้า นะช้าหรือเร็วก็ตามเขาจะได้รับความรักที่เจ็บปวดเสียใจการล้มเหลวการทุกข์ทรมานที่ไปจากคุณ ฉะนั้น The Hermit หมายความว่าพอเขาล้มแล้วเนี่ย คุณหมายคนที่จุดจุดตะเกียงจุดไฟ นะครับจุดให้เขาเห็นว่าเรายังอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดเขาหลงผิดเขาเกิดหลงทางเนี่ยยังกลับมาทันนะ ฉะนั้น The Hermit ถามว่ารักแค่ไหนคุณคงรู้สึกคิดถึงเขาสุดหัวใจอะนะครับรักเขาเหมือนกับเป็นเหมือนกับแผ่นดินเป็นใบหญ้ารักเขาเหมือนกับความมั่นคงความหนักแน่นแม้ว่าจะฟ้าจะถล่มแม้ว่าจะเป็นพันๆปีหรือนานแค่ไหนเป็นพันๆปีเป็นหมื่นปีคุณก็รักเขาตราบชั่วนานนานในการตราบตลอดไปเลยอะ ฉะนั้นไพ่ The Hermit ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคงจะให้โอกาสคนรักของคุณเนี่ยนะครับอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายหรือปีสุดท้ายแล้วในปีนี้หรือครั้งสุดท้ายแล้วที่จะให้โอกาสเขา นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทุกข์ใจหรือเสียใจเนี่ยไพ่ The Fool กับไพ่ The Hermit ใบนี้บอกว่าเขาจะกลับมาคิดถึงเรื่องราวจะกลับมาหาแสงสว่างจะกลับมาหาคุณนะครับเพราะคนคนนั้นของคุณเนี่ยผมขอทำนายได้ว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว นอกใจทิ้งคุณไปโกหกหลอกลวงแต่สุดท้ายไพ่ The Hermit กับ The Fool หมายความว่าคนรักของชาวราศีราศีพิจิกเนี่ยจะได้รับกรรมจะไปไม่รอดผมขอทำนายให้แบบนี้เลยและเขาจะกลับมารู้สึกตัวนะครับว่านี่คือเจ็ดเหรียญนี่คือคู่แท้ทางจิตวิญญาณนี่คือความรักแท้นี่คือสิ่งดีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มากพอแล้วที่จะไปไหนก็ตามสุดท้ายตรงนี้มันคือที่ของกันและกันมันคือคู่กันนั่นแหละ ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีพิจิกท่านสุดท้ายปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้น แปดไม้เท้าครับหลายๆคนคงจะกำลังหาทางออกไม่ได้หรือพยายามแก้ไขแล้วเหมือนกับรู้สึกว่าแก้ไม่ได้อะกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับความรักครั้งนี้ แต่ Eight of Wands กับแปดไม้เท้าหมายความว่าบอกชาวราศีพิจิกท่านว่าพยายามสู้ต่อไปนะพยายามอดทนต่อไปนะใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับเหน็ดเหนื่อยเหมือนกับพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวพยายามรักษาพยายามแก้ปัญหาพยายามหาคำตอบแต่เห็นไหมครับว่ามันมืดแปดด้านแปดไม้เท้าคือปัญหาที่มันมาแปดอันรู้สึกมืดแปดด้านรู้สึกเหมือนกับหาทางออกไม่ได้ แต่ Eight of Wands หมายความว่าอาจจะลองส่งคลิปนี้ไปหาเขาอาจจะลองแชร์คลิปนี้ไปให้เขาหรือแท็กเขามารับฟังหรือบอกเขาเองหรือส่งข้อความไปหาเขาหรือสู้ต่อเขาเพื่อเขาอีกครั้งหนึ่งสู้เพื่ออะไรครับ สามเหรียญเจ็ดถ้วย ขอโทษครับสามเหรียญเจ็ดเหรียญแล้วก็แปดไม้เท้า คือการต่อสู้เพื่อความรักแท้ครับ ต่อสู้เพื่อความรักที่เป็นครอบครัว เพื่อให้กลับมาเป็นครอบครัวหรือความรักที่มันมันยิ่งใหญ่มากขึ้น มันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีอ่ะ ฉะนั้นที่เหล่านี้ผมเลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกถ้าเกิดคุณยังสู้อยู่หรือยังรักแล้วก็รออยู่และพร้อมให้อภัยพร้อมจะให้โอกาส ผมทำนายว่าทุกอย่างจะกลับมาแก้ไข ทุกอย่างจะกลับมารักกัน เพราะคุณเป็นสิบถ้วยครับ ความรักของคุณกับคนที่คุณรักเนี่ยสุดท้ายเป็นสิบถ้วยหมายความว่ามันเป็นคู่รักรักแท้เป็นครอบครัว สุดท้ายปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะกลับมาเป็นแก้ไขและแบบผ่านไปได้ดีอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังจะไหวไหมยังจะรับได้หรือเปล่ามันผมทำนายให้ข้างต้นนั่นเองครับ ฉะนั้นครับ ทั้งหมดทั้งมวลครับไพ่ของชุดนี้นะครับแล้วก็ไพ่ของการที่เป็นสิบถ้วยเจ็ดเหรียญมันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหมือนกับคุณอาจจะพยายามรักษามันในตอนที่คุณมีก็พอแล้วไพ่คือการเตือนหรือการแนะนำครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าพยายามรักษาหรือพยายามทำถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันห้ามใครสักคนหนึ่งไปจากเราไม่ได้เพราะเขาอาจจะเป็น twin flame โดยการที่เขาจะทำร้ายคุณทอดทิ้งคุณไปหรือนอกใจโกหกหรือไม่เข้าใจความรักของกันและกันไปแต่พอคุณทำสิ่งเหล่านี้ไปแล้วนะครับสุดท้ายความสัญญาหรือความรักที่ดีที่มีแก่กันเนี่ยผมทำนายเลยไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ย มีไพ่ของ Two of Pentacles เข้ามาด้วย สุดท้ายให้คำตอบสุดท้ายเขาจะไปหาคำตอบ ฉะนั้นไพ่ในช่วงเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยคนรักของชาวราศีพิจิกสุดท้ายเขาจะเลือกถูกเขาจะตัดสินใจถูกเขาจะได้ใช้เวลาของเขาและเขาจะเข้าใจว่าอะไรมันคือความรักที่มันมั่นคงอะไรมันคือความรักที่เขาควรจะเลือกซึ่งถ้าเกิดเขาจะเลือกทางใดก็ตามนะสองเหรียญความรักของชาวราศีพิจิกกับคนที่คุณรักมันคือความรักที่มันชั่วนิรันดร์ความรักที่เหมือนกับ infinity อะเครื่องหมาย infinity มันคือความรักที่ มันคือสุดท้ายจะต้องกลับมารักและกลับมาเป็นคู่แท้กลับมารักกันนะนะครับก่อนที่จะเหมือนกับ สองเหรียญไม่หลงเหลืออะไรแล้วจากกันไปแล้วไม่มีวันหวนคืนอีกจะเสียกันไปจริงๆแล้วนะไพ่คือบอกแบบนั้นครับ ฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้หมายความว่าถ้าเกิดชาวราศีพิจิกเองตัดสินใจว่าจะหยุดหรือคุณโสดอยู่นะหรือตัดสินใจว่าออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้เพราะแก้แล้วเหนื่อยแล้วเกินหนึ่งปีแล้วเกินสองปีแล้วแปดไม้เท้าคือหมายความว่าตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนี้ชาวราศีพิจิกท่านอาจจะตัดสินใจเลือกได้ว่าเราพยายามทำเต็มที่หรือดีที่สุดแล้วในความรักครั้งนี้จนรู้สึกตัวเองว่าไม่ต้องกลับไปหลงเหลือไม่ต้องกลับไปรักษา ควรจะเปลี่ยนแปลงความรักให้กับคนที่เขาอยากจะได้มันสิ่งดีๆที่อยากจะได้มันหรือความรักแท้ที่เราจะจะให้เขา ก็เลยทำให้ความรักของชาวราศีพิจิกสุดท้ายคุณจะมีการเริ่มต้นความรักใหม่การเปิดรับพลังงานดีๆสุดท้ายคุณไม่ต้องกลับไปจมทุกข์หรือเจ็บหรือเจ็บหรือทุ่มเทอะไรแล้วไงคุณจะกลายเป็นความรักที่สิบถ้วยจะเจอความรักที่เหมาะสมคู่ของเราจริงๆครอบครัวคู่แท้รักแท้ ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีพิจิกสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามคุณจะพบเจอความรักที่มันมั่นคงของคุณหรือความรักที่มันพอดีเต็มเปี่ยมและพอดีพอใจสำหรับตัวคุณเองนะครับ โดยการพบเจอความรักจากสองไม้เท้าครับทางไกลช่วงนี้ชาวราศีพิจิกหลายท่านมีเกณฑ์เดินหน้าการงานการเงินชีวิตค่อนข้างจะเริ่มดีขึ้นและความรักดีๆก็เริ่มเข้ามาหาคุณเช่นกัน ก็เรียกได้ว่า Two of Wands ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงปีนี้ นะครับเริ่มมีอนาคตเริ่มมีโลกใบใหม่เริ่มมีความรักที่สวยงามเริ่มมีอนาคตสดใสรอคุณอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของความรักมีโอกาสพบเจอทางไกลโซเชียลหรือว่าคนติดต่อสื่อสารและเหมือนกับเข้ามาแล้วดีกว่าเดิมแต่โลกใบเก่าก็ยังอยากจะกลับมาหาคุณด้วยนะ ผมไม่แม้ว่าคุณสองคนต่างคนนะครับคนรักคุณสุดท้ายจะมีการคิดถึงกันมองกันแอบมองแอบส่งคิดถึงกันรักกันกลับมาต้องการโลกใบนี้กลับกลับมาต้องการความปลอดภัยความอบอุ่นความเป็นครอบครัว แต่เขากลับมาแล้วคุณเดินออกไปไกลแล้วเพราะเขาไปทิ้งคุณไปไกลเกินไปอ่ะทิ้งคุณนานเกินไปหรือสายเกินไปนั่นแหละ ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Nine of Wands ครับ ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกในว่าสุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยเขาทำคุณเจ็บแค่ไหนเขาก็จะเจ็บเจ็บปวดเสียใจเท่านั้นเขาจะเจอปัญหาเขาไปไหนไม่รอดหรอกสุดท้ายเขาไปแล้วเนี่ยเขาใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือว่าทำอะไรกับคุณไปโดยการที่เขาทำร้ายคุณเข้าใจคุณผิดแต่เขาก็เจ็บปวดเสียใจ เหมือนกับที่เขาไปเจอปัญหามาเช่นกันแหละผมเลยนะสุดท้ายคนรักของชาวราศีพิจิกท่านจะไปเจอปัญหากับสิ่งที่เขาทำเอาไว้จะได้รับกรรมนั่นแหละนะครับก็ไม่ได้แช่งเขาเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ The Strength ครับ คนรักของชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้าง เป็นคนเย็นชาเป็นคนใช้อารมณ์เป็นคนเอาแต่เห็นแก่ตัวหรือว่าชอบใช้อารมณ์เวลาใช้อารมณ์ทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดแต่พอโตขึ้นหรือพอเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มเข้าใจและเริ่มสงบลงและเริ่มใจเย็นลงและเริ่มเหมือนกับ อัศวินถือดาบ เนี่ยอยากจะมาส่งข้อความหาคุณกลับมาเขียนข้อความหาคุณกลับมาแบบอยากจะพูดคุยกับคุณติดต่อคุณแต่มาติดต่อคุณไม่ได้แล้วไง ฉะนั้นอัศวินถือดาบหมายความว่าสุดท้ายเวลาคุณทำอะไรไปแล้วเขาไม่ได้อ่านไม่สนใจคุณเนี่ยเฉยชาเย็นชาใส่แต่สุดท้ายเขาจะกลับมาอ่านกลับมาทบทวนข้อความกลับมาถึงเรื่องราวที่คุณพยายามทำเพื่อเขา แต่เขาติดต่อคุณไม่ได้แต่เขากลับมาหาคุณนะแต่เขากลับมาหาคุณแต่ติดต่อคุณไม่ได้เพราะว่าคุณโบยบินไปแล้ว นะครับกระดาษมาส่งข้อความไปหาเขาคุณไม่ได้แล้วคุณต่างหากล่ะที่ไม่กลับไปนั่นเองแต่เขากลับมาหาคุณนะชาวราศีพิจิกหลายท่านสุดท้ายเขาจะเข้าใจแบบนั้น ไพ่ใบต่อมาครับ Two of Swords ทำไมถึงพูดถึงการที่คุณไม่กลับไปเพราะสองดาบหรือ Two of Swords ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าคุณทนเจ็บมาเยอะแล้วไงคุณเจ็บจนรู้สึกว่าตัวเองอยู่ได้แล้วก็เลยไม่อยากจะกลับไปทุกข์หรือเจ็บปวด ดับตาและปิดใจแล้วยังรักไหมรักถ้าเกิดยังเห็นหน้ากันอยู่คงยังกลับไปอยู่ยังคงรักเขาอยู่แบบนั้น เพราะสองดาบใบนี้เป็นเสมือนกับความรักที่คุณอยู่ได้แล้วก็เลยแบบร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแล้วไง ก็เลยไม่กลับไปหาความรักที่มันทุกข์ทรมานหรือความรักที่ไม่ใช่ที่ของเราอะสู้เราอยู่ที่ของเราแบบสงบมีความรักที่ดีๆปล่อยให้ความเจ็บปวดเสียใจที่มันไหลผ่านไปแล้วหรือมันเสียไปแล้วเนี่ยอย่ากลับมาทำร้ายกันอีกอย่ากลับมาอีกประมาณนั้นคุณเป็นคนที่ปิดแล้วปิดเลยนะครับฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาสำหรับชาวราศีพิจิกหลายท่านมีไพ่ของ Four of Pentacles เป็นการที่คนรักของคุณสุดท้ายจะกลับมาขอความช่วยเหลือจะกลับมาถึงสิ่งดีของคุณจะกลับมาถึงความรักดีๆที่เคยมีให้กันเขาจะไม่ลืมคุณไปตลอดชีวิตเพราะ Four of Pentacles หมายความว่าเขาจะเวลาเขาทุกข์ทีไรหรือเวลาเขามองหาอะไรก็ตามนะเขาจะคิดถึงคุณตลอด ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือแบบสมัยกับคนรักของชาวราศีพิจิกท่านสุดท้ายเขาจะกลับมาหาคุณกลับมาต้องการคุณแต่คุณยังจะมองเห็นเขาไหม แต่คุณยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่า เพราะคุณได้รับการเยียวยาแล้ว แต่เขาเพิ่งกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอความรัก กลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาต้องการคุณนั่นแหละ ในวันที่คุณเนี่ย เหนื่อยแล้วไม่อยากกลับไปแล้ว เริ่มเยียวยาตัวเองแล้วอะ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีพิจิกท่านว่าจงเชื่อมั่นในความรักแท้ จงเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม จงเชื่อมั่นในความรักของคุณสองคนว่าคุณเป็นคู่แท้ของกันและกันทางจิตวิญญาณ ขอให้เชื่อแบบนั้นไพ่ออราเคิลแนะนำแบบนี้ครับ ขอบคุณชาวราศีพิจิกพิจิกทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ